เมื่อกี้พูดถึงว่าซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ
ไอซีคิว
จากโปรดิวเซอร์พี่จอชใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มาด้วยนะ นี่ มาเป็นตากล้องเองเลย
<laughs> มีเสียงหรอ
เหรอ
พี่จอชของเรานี่
มาแอบถ่ายด้วย
อ่านะฮะ
ไม่ใช่แอบถ่ายมาช่วยถ่าย
แล้วซิงเกิลแรกนี้ได้ได้ใครมาทำดนตรีมาเขียนให้นะครับ
ได้พี่บอยไตค่ะ
เหรอ
พี่บอยไตแต่งเนื้อให้ค่ะ
ใช่ครับพี่บอยไต
ปาด
ป้า
ไอดอลผมครับ
อืม
อ่าสุดยอดอ่ะ
น้องอยากฟังมากเลยอ่ะแบบ ความลับบริษัทเปล่าอ่ะ
ไม่รับค่ะ
ไม่รับนะเดี๋ยวฟังได้ด้วยเหรอชื่อเพลงอะไรนะเธอ
ได้ค่ะ มิวสิกวิดีโอค่ะ
มิวสิกวิดีโอครับ
อืมเดี๋ยวฟังซิจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงนะ
อืม จ้ะ
อ่ะซิงเกิลที่เราได้ฟังก่อนใครเลย
มิวสิกวิดีโอ
ที่แรกเลย
ครับที่แรก
ว้าว
ที่แรกเป็นเกียรติมากขอบคุณ
เลย
ใช่ค่ะ
มากนะจ๊ะหนู
ปรบมือได
โอ้เคค่ะ อารมณ์อย่างนี้ทำให้เสียงเพลงประกอบสักหน่อย ใจคงล่องลอยไปตามตัวโน้ตเหมือนฝันละเมอ เหมือนกำลังเล่นมิวสิกวิดีโอ และตัวเอกก็คือฉันและเธอ เหมือนต้องวนตอนที่เราได้เจอ เพราะอะไรไม่รู้ ทำไมทำไม มองอะไรอะไร มันช่างดูสดใสจังเหมือนมีเพลงรักในบรรยากาศที่บรรเลงให้ฉันฟังอยากจะร้องดังๆลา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 อยากร้องเพลงรักกับเธอสักครั้ง ร้องเพลงเพลงนี้ไปกับฉันเมื่อเราได้พบกัน ลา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 โฮ ลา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 โฮ หรือเพราะความรักทำให้หัวใจฉันมีเสียงเพลง ดนตรีบรรเลงแววอยู่ในสายลมหรือยังไง เหมือนกำลังเล่นมิวสิกวิดีโอ ใครจะมองก็ไม่สนใจ เหมือนใจของฉันกำลังอ่อนไหวเพราะอะไรไม่รู้ ทำไมทำไม มองอะไรอะไร มันช่างดูสดใสจังเหมือนมีเพลงรักในบรรยากาศที่บรรเลงให้ฉันฟังอยากจะร้องดังๆลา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 อยากร้องเพลงรักกับเธอสักครั้ง ร้องเพลงเพลงนี้ไปกับฉันเมื่อเราได้พ กัน ลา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 ว้าว ลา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 โอ้ โอ้
ขอบคุณครับ
แหม่
ขอบคุณค่ะ อุ้ยมีเสียงช้างด้วย
โอ้ยมีมีมี
มา
มา
เสียง
เอามา
ไม่ใช่ช้างด้วย
อ่ะเธอเธอฟังอันนี้นะนี่
อ่า
อุ้ยอายจัง
ส่วนช้างคืออันนี้
เออ เออมีเสียงทุกอย่างขอได้ขอได้
ไว้